สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับควันหลงหลังวันคริสต์มาส ผมจะขออนุญาตแนะนำ ชีวประวัติพระเยซู ภายใน10นาทีนี้ครับ จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะให้พี่น้องได้มีโอกาสทบทวน พระเยซูและสามารถที่จะแนะนำให้กับ ผู้เชื่อใหม่ผู้สนใจ ในเรื่องราวของพระเยซูได้ครับ พระเยซูประสูติในราว 4-5 ปีก่อนคริสตศักราช พระคัมภีร์ไบเบิลได้บันทึกชีวิตประวัติของพระเยซูไว้อย่างมหัศจรรย์มาก เริ่มตั้งแต่การประสูติ พระเยซูประสูติเป็นชาวยิวในดินแดนปาเลสไตน์ ประสูติจากหญิงชาวยิวซึ่งเป็นพรหมจารีมีชื่อว่ามารี มีพ่อเลี้ยงชาวยิวชื่อโยเซฟ เป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมมีอาชีพช่างไม้ ยามคลอดก็เป็นไปอย่างทุลักทุเล ทารกน้อยพระเยซูประสูติในคอกสัตว์ ในเมืองเบธเลเฮม เปลแรกคือรางที่ใช้ใส่หญ้าให้สัตว์กิน กษัตริย์ยิวขณะนั้นทราบเรื่องจากโหราจารย์ ว่ามีผู้มีบุญมาบังเกิด ก็กลัวจะเป็นเสี้ยนหนามของราชวงศ์ในอนาคต ก็เลยสั่งทหารให้ฆ่าเด็กต่ำกว่า2 ขวบในเมืองนั้นให้หมด แต่พระเจ้าก็ช่วยให้พ่อแม่ของทารกน้อยพระเยซูนี้ พาพระองค์หนีไปอยู่ที่อียิปต์ จนอีก2 ปีถัดมา กษัตริย์สิ้นพระชนม์จึงเดินทางกลับ แต่ย้ายไปตั้งรกรากอยู่ที่บ้าน ของตัวเองก็คือเมืองนาซาเรต ในแคว้นกาลิลีทางเหนืออิสราเอลนั่นเอง เมื่อถึงวัย12 ปีก็มีเหตุการณ์ที่บ่งชี้ว่า เยซูเด็กคนนี้พิเศษกว่าคนอื่น คือตระหนักว่าตนมีความสัมพันธ์พิเศษกับพระเจ้า เรียกพระเจ้าว่าเป็น พ่อหรือพระบิดา เด็กชายเยซูยังรู้ด้วยว่าตนเองเกิดมาเพื่อทำหน้าที่พิเศษที่ พระบิดามอบหมายให้ อีกทั้งยังมีความรู้ในเรื่องศาสนายิวอย่างแตกฉาน จนเป็นที่อัศจรรย์ใจของบรรดาอาจารย์ยิวทั้งหลาย หลังจากนั้น พระเยซูก็เติบโตขึ้นมา เป็นชายบ้านนอกคนหนึ่ง มีอาชีพช่างไม้เหมือนกับพ่อบุญธรรมโยเซฟของตัวเอง แล้วก็ช่วยดูแลครอบครัวหารายได้ ดูแลแม่น้องๆในเมืองนาซาเรตจนกระทั่งถึงวัย30 ปี พระเยซูก็ทรงเริ่มออกประกาศสั่งสอน ผู้คนในยุคแรกนั้นเรียกพระเยซูในภาษาฮีบรูว่าเยชัว ก็คือชื่อของเยซูนั่นเอง เยชัวนั้นเป็นภาษาฮีบรูเยซูเป็นภาษาละติน เยซุสเป็นภาษากรีก พอมาเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า Jesus พอมาเป็นภาษาไทยเรียกว่าเยซู พระเยซูเริ่มสั่งสอนเริ่มในเขตกาลิลีทางตอนเหนือของอิสราเอล เป็นเขตบ้านนอก เป็นเขตที่พระเยซูเติบโตขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆขยายออกไปกว้างขึ้นโดยรอบ จนถึงเมืองหลวงไปทางใต้ก็คือกรุงเยรูซาเล็มนั่นเอง สิ่งที่พระเยซูทรงสอนนั้นก็เป็นลักษณะในแนวปฏิรูปศาสนายิว พระเยซูทรงถือธรรมบัญญัติของศาสนายิว แต่พระองค์ปฏิรูปพระองค์ทรงสอนใหม่ว่าพระบัญญัติหรือธรรมบัญญัติของศาสนายิวนั้น พวกยิวถือปฏิบัติผิด ไปยึดตามตัวอักษรแต่ไม่ได้ยึดตามเจตนารมณ์ของพระเจ้า ผลลัพธ์ก็คือ ศาสนายิวเน้นที่พิธีกรรมและธรรมเนียมหยุมหยิม แต่กลับละเลยเรื่องจริยธรรมและความรักที่มีต่อพระเจ้าซึ่งถือว่าเป็นหัวใจ เจตจำนงของพระเจ้า พระเยซูไม่ได้ขอให้เขาเลิกถือปฏิบัติ แต่ขอให้เขายึดถืออย่างถูกต้อง พระเยซูสอนว่าพวกเขาจะต้องปฏิบัติบัญญัติของพระเจ้าหรือธรรมบัญญัติโดยมุ่งที่ จริยธรรมตามพระเจตนารมณ์อย่างแท้จริงของพระเจ้า ยิ่งไปกว่านั้นครับ พระเยซูก็ยังทรงแสดงตนว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยาเป็นพระเจ้า คำว่าพระเมสสิยาเป็นภาษา ยิวภาษาฮีบรู คำว่าพระคริสต์มีความหมายเดียวกัน ซึ่งเป็นภาษากรีก เมื่อพระเยซูทรงสั่งสอน พระองค์กลับไม่ได้สมดังที่พวกยิวคาดหวังไว้ พวกยิวคาดหวังว่าพระเมสสิยาหรือพระคริสต์ก็คือผู้ที่จะมาช่วยชนชาติยิวให้พ้นจากการเป็นอาณานิคมเป็นประเทศราชของจักรวรรดิโรม ช่วยให้ชนชาติยิวนั้นกลับมารุ่งเรืองเหมือนกับสมัยของดาวิดอีกครั้งหนึ่ง แต่แท้จริงแล้ว ความเข้าใจของเขานั้นผิดไป พระเยซูคือผู้ที่พระเจ้าทรงลงมา ให้เป็นผู้ไถ่บาปเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์เดียว ที่สำแดงความรักของพระเจ้า หัวใจคำสอนของพระเยซู สรุปได้เป็นสองเรื่อง เรื่องแรกคือให้มีความเชื่อศรัทธาใน พระเจ้า พระองค์อย่างสุดจิตสุดใจ รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง และ หัวใจคำสอนข้อที่2คือ จะต้องมีความเชื่อศรัทธาหรือมีเฟธ ในพระเยซูโดยถือว่าพระเยซูนั้นเป็นผู้ช่วยให้รอดหรือผู้ไถ่บาป และเป็นพระเจ้า ใจทั้งสองข้อ ในคำสอนของพระเยซู เป็นการปฏิรูปศาสนา ยิวให้กลายเป็น ศาสนาคริสต์ ในสมัยต่อมา สิ่งพิเศษที่พระเยซู ไม่ได้เพียงแต่เทศนาสั่งสอนเท่านั้น แต่ยังทรงกระทำสิ่งอัศจรรย์ให้ผู้คนได้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่า รักษาคนเจ็บป่วยมากมาย ทำให้คนตายฟื้น สิ่งนี้เป็นเครื่องหมายหรือเป็นหมายสำคัญที่ทำให้ผู้คนเกิดความเชื่อศรัทธาว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซู เป็นผู้ที่พระเจ้าพระบิดาส่งพระองค์เข้ามาในโลกนี้ ไม่ใช่เป็นแค่ศาสดาธรรมดา ที่เป็นมนุษย์ธรรมดา แต่เป็นผู้ที่พระเจ้าส่งมาจริงๆชาวยิวในสมัยนั้นจำนวนมาก หันมายอมรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ นอกจากนั้น ในพระราชกิจของพระเยซูพระองค์ทรงเรียกชาย12คนให้เป็นอัครสาวก ติดตามพระเยซูไปทุกที่ ต่อมาก็ทรงฝึกสาวกอีก70คนออกไปประกาศอย่างที่ต่างๆ ภายใน3ปีชื่อเสียงของพระองค์ก็กระจรกระจายโด่งดังไปถึงเมืองหลวงเยรูซาเล็ม ท้ายที่สุด เมื่อพระองค์เห็นว่าถึงเวลาที่พระองค์จะต้องเสด็จไปให้ถูกลงโทษประหารชีวิตโดยการตรึงกางเขน พระองค์ก็เดินทางพร้อมเหล่าสาวกไปยังเมืองหลวงก็คือกรุงเยรูซาเล็ม ที่นั่นพระองค์ได้รับการต้อนรับจากมวลชนชาวยิวอย่างล้นหลามเหมือนกับกษัตริย์ แต่ความนิยมที่ผู้คนที่มีต่อพระเยซู ได้สร้างความไม่พอใจอย่างมาก ให้แก่บรรดาพวกผู้นำศาสนายิว พวกเขานั้นก็ได้ใส่ร้ายพระเยซูว่าพระองค์ทรงสอนคำสอนที่ขัดแย้งกับศาสนายิว และยังมีความอิจฉาริษยาที่ผู้คนหันมาฟังพระเยซูมากกว่าคำสอนของพวกตน พวกเขาพยายามที่จะดิสเครดิต ทำให้ผู้คนเสื่อมความนิยมในตัวของพระเยซูแต่ก็ไม่สำเร็จ เมื่อพระเยซูเข้ามาถึงเมืองหลวงซึ่งเป็นศูนย์กลางศาสนาของพวกยิว พวกยิวจึงวางแผนกำจัดพระเยซู โดยส่งทหารไปจับพระเยซูในคืนวันหนึ่ง พระองค์ไม่ได้ขัดขืน ทั้งยังห้ามสาวกไม่ให้ต่อสู้เพื่อพระองค์ด้วย ทั้งนี้เพราะพระองค์ทราบอยู่แล้วครับว่าการที่พระองค์จะถูกประหารอย่างทรมานเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้พระองค์เป็นผู้ไถ่บาปแก่มวลมนุษยชาติ ตามแผนการของพระเจ้าพระบิดาได้ ในการไต่สวนนั้น ผู้นำศาสนายิวได้ยัดเยียดข้อหาหมิ่นประมาทพระเจ้า การที่พระองค์ถือว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าซึ่งพระองค์ก็ยอมรับว่าเป็นความจริง พวกเขาก็เลยตัดสินให้พระองค์ถูกประหารชีวิตโดยการตรึงกางเขน พอนเทียสปีลาตผู้แทนโรมในสมัยนั้นไต่สวนพระองค์ไม่เห็นความผิดอะไร จึงสั่งให้เฆี่ยนพระเยซูแต่พวกยิวไม่ยอมต้องการให้พระเยซูตายให้ได้ กดดันให้ปีลาตตัดสินประหารชีวิตพระเยซูโดยการตรึงกางเขน พระเยซูทรงถูกตอกตะปูที่พระหัตถ์และพระบาทตรึงติดไว้ที่ไม้กางเขน6ชั่วโมงตั้งแต่9โมงถึงบ่าย3วลีสุดท้ายที่ทรงเอ่ยออกมาคือสำเร็จแล้วแล้วก็สิ้นพระชนม์ 3 วันถัดมาครับ พระเยซูทรงคืนพระชนครับและปรากฏกับเหล่าสาวก ในหลายๆครั้ง และร่วมสามัคคีธรรมกินอาหารด้วยกันกับเหล่าสาวกด้วย เหล่าสาวกยืนยันว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายแล้ว หลังจาก 40 วัน เยซูนัดพบเหล่าสาวกเป็นครั้งสุดท้าย ครั้งนี้พระเยซูมีพระมหาบัญชาให้สาวกออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระเยซู พระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นวันที่โลกจะต้องถูกพิพากษาใครที่เชื่อศรัทธาในพระองค์ก็จะรอดพ้นบาปมีชีวิตนิรันดร์และได้อยู่ร่วมกันกับพระองค์ในแผ่นดินสวรรค์ ยิ่งกว่านั้นพระองค์จะทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เหนือพวกเขา นำชีวิตของเขาต่อไป จากนั้นพระเยซูก็ทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เป็นการปิดฉากชีวิตของพระเยซูในโลกนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสวัสดีครับ